คลิปนี้ก็จะเป็นระบบ war นะครับ ซึ่งระบบ war ของเกมนี้มันจะต่างจากเกมอื่นๆทั่วไประบบ war ของเกมนี้มันก็จะเป็นการที่แบบว่าเอา 30 คนไปรุม 1 คนก็คือรุมหัว clan ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น main battle 30 คน แล้วก็ sub battle อีกอย่างละ 30 30 ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ คลิปนี้มันก็จะเป็นตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า war ผมเป็นยังไง คือตอนนี้ผมเป็นหัว clan หัว clan ก็ต้องไปเป็นตัวกัน ก็คือไปเป็นตัว Immortal เพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งตี 30 คนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ war ครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกของกิลมิสเตอร์เฮลนะครับ เจอกับโพมิสแลนด์
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richman Shop เลยนะ
ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้งกิลเราไม่มีประสบการณ์ในการ war อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกมไหน เราเพิ่งมารวมตัวกันเกมนี้เกมแรกเลยก็ว่าได้ แล้วก็ระบบ war นี้เราก็ยังไม่ค่อย get กันเท่าไหร่นะตอนเล่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แม้กระทั่งนัดคนหรืออะไรต่างๆ คนในดิสก็น้อย แล้วก็พยายามเท่าที่ได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเหตุการณ์ตอนที่เตรียมตัวก่อนเข้า war นะครับเจอกันด้วยเหรอครับ
เอาตื้นเหรอครับคนที่ว่าง
เราเจอกันได้ battleground ด้วยเหรอครับ
ปิดแชทโลกก่อนก็ได้นะ ปิดแชทโลกกับแชท shadow ครับ จะได้มองที่แชทคิวง่าย
พวกนี้ปิดไปเลย ผมไม่เคยเปิดเลยอะมันรกเกิน
อีเลฟคนหนึ่งชื่ออีเลฟแล้วก็อีกคนจาเลียแล้วก็ออก save ตัวเองแล้วก็ยิงเขาอะไรเงี้ยทำ damage ให้เยอะ
โอเคได้
เอ้ย6 โมงแล้วนะ
เฮ้ย นี่ไง ไปดีครับ
แล้วก็ shadow war เหรอ
เลือก main battle เลย
ก็ main
main battle
ๆ main เนาะ
อ๋อต้องเข้าด้วยหัว
เอ้าผมเข้าไม่ได้อ่ะ
ผมเข้าไม่ได้
เป็นหัว
หัวตี้
ยืนคนเดียวเหงานะ ยืนคนเดียวเหงานะ
17
มีใคร
ก็จะบอกฟาร์มเรเวลก่อนเรเวลไม่พอ
ระหว่างนี้พวกเราก็แบบว่าแบ่งจัดตี้กันไปนะครับ ระหว่างเข้ามามันก็จะมีให้รออีกประมาณ 10 กว่านาทีครับ 18 นาทีหรือ 20 นาทีผมจำไม่ได้แล้วไอ้เลขมันบังอยู่นะประมาณ 18 นาทีนะครับ ก่อนที่จะรวมพลกันครบนะครับ ก็จะเข้า Main Battle Support Battle แล้วก็ Support Battle 2 อะไรอย่างนี้เนาะ พวก Main Battle ก็จะมารุมตี Immortal หลักก็คือหัวกิลฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็เราก็จะไปรุมตีเขาเขารุมตีเราประมาณนี้ครับ
อุ้ยแม่งจับกูเป็น immortal แล้ว
เราพลัง
กระทืบมัน
เราต้องมานั่งดูมันเอาพลังเลย
เชื่อมั่นใน
เดี๋ยว skill set เป็นยังไงยังไม่รู้เลย
หัวหน้าจะยื้อไว้ให้เราพวกเราช่วยกันลุม
มีอะไรเพื่อน1 3แฉกของกระโดด3เรียกดาบ4ปันแค่นี้
ไม่1 ต่อ 30อยู่แล้วไม่เป็นไรเท่ากันอยู่แล้ว
เอากัน
ระวังฟันสามแฉกระวังกระโดดทืบใส่อะไรประมาณนี้นะครับ
ระวังกระโดดทืบกับฟันสามแฉกพอ
โอ้ยหนีหนี
อยู่ใกล้ๆตีไว้ก่อน
พร้อม
เราเตรียมจ้วงทางซ้ายบนใช่ไหมซ้ายบนแจ้งหน่อยนะ
อุ้ยอุ้ย
เขาอยู่ซ้ายบนเขาอยู่ซ้ายบน
อุ้ยเพื่อนอุ้ยโอ้ยหนีอยู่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 
ลุกไปกลางลุกไปกลางระวัง
หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่ช่วยด้วย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้ยต้องแรงกว่านี้ต้องแรงกว่านี้
โอ้ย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 
ทำไมทีมนู้นได้บวก damage อ่ะ
ใส่โล่ไว้นะ
เขามี support เขามี support
ตามมาตามมา
เขามี support support เราน้อย
ไปรีบไปก่อนเลย
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
วิ่งใกล้ผมไป
support เราน้อย
มันโดนสถานะอะไรบ้างไหมเนี่ย
เรายิงไปเยอะแล้วใช่ไหมพวกเรา
ไม่แต่รู้สึกว่าเขาพ่อเราเจ็บจากกว่าแล้วนะเขาบวก damage 25% แล้วอ่ะ
support เราน้อย
โอ้30%
เดินไวจังวะ
support เราน้อยอ่ะโอ้ยยับ
ดูเก่งจังวะ damage ได้8%เองอ่ะแล้วโดนลบ damage ไป10%แล้วอ่ะ
โอ้ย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 
พันดอกก็3-4 พัน
โอ้ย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 
อยู่ได้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวเพื่อนโหดเกินคิวนี่ไม่โหดเกิน
เขาวิ่งสุดเลยอ่ะวิ่งซ้ายสุดยันขวาสุดแล้วก็โดด
คิวนี่ไม่โหดเกิน
ไม่ได้ยิงเลยว่ะเดี๋ยว
คิวนี่แม่งโหดเกิน
แบ่งไหมแบ่งยืนซ้ายยืนขวาได้ไหมมา
รอเขาโดดออกมา
ถ้าเขาโดดไปดักขวาเลยติดเขาติดมาลุมกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
ใส่โล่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 แล้วใส่โล่แล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเพื่อน20
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
หนีก็ไม่อยู่
เขาไม่หนีแล้วเขาฟาดแล้วว่ะโอ้โห
ไม่มันไม่จำเป็นต้องหนีแล้ว damage ไปเยอะกว่าเรา
damage เขาบวกยับเลยอ่ะ
ใช่เราลบเอาลบเอาเลย
โอ้
มีร้องไห้ตาย27 วิ
แล้วเขาว้าไปเขาว้าไว้ดีทำให้ดีที่สุดเอาให้ลดเยอะที่สุดเขาทำได้
หัวคิวจะตายแล้ว
หนีสุดชีวิตแล้วเพื่อนแม่งวิ่งกันไว้ชิบหาย
เขาเล่นยังไงบ้าง
ลงวับลงวับลงวับ
โกเลมผมเหมือนแมงมุม แบบธรรมดาเลย
โอ้
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาอยู่ หากันครึ่งๆรู้ตัวอยู่แล้ว
เราทำดีที่สุดแล้วเพื่อน
โกเลมผมเหมือนแมงมุมแบบธรรมดา
โกเลมกันเป็นแมงมุม
โอ้โห
ยังบาง
ไงต่อรับของได้ปะ
เราทำดีที่สุดแล้ว
เฮ้ยได้ของแรอยู่นะ
กดยังไงเลือกอันแรกเลยปะ
แกก็เชี่ยแล้ว
รับของได้ปะวะไหนอะ
เราทำดีที่สุดแล้ว
เอานี่ไงมันแจกของในจดหมาย
จดหมายเหรอโอเคโอเค
โอเคได้อะไรกันบ้างครับ
โอ้กูไม่ลง
ไง300,000 300,000
ทำที่มันต้องสดวะ
แตกยันหัว